สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio ครับ และในวันนี้ผมจะมาเป็น พลลูกซองในเกม Battlefield V กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ โอ้โห ยังได้2คิวเฉย ได้2คิวเฉย ได้2คิวเฉย But I'm not done yet. อุ้ยเพื่อนอย่าบังอย่าบังอย่าบัง โอ้แตกละ ตืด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 อุ้ย มีคนวิ่งมาตรงนี้เหรอ <laughs> โหไม่มีกล่องยาให้ตรงนี้ อุ้ย อืม ขอยาหน่อยครับหมอ ขอยาหน่อยครับหมอ โอ้โห เกินอันนี้เกิน ว้าว ดึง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 โดดไปมาริโอหนึ่งที ดึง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  โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอ้า <laughs> อยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ย โอ้ นึกว่าหันหลังให้ระเบิดแล้วมันจะไม่เจ็บ เวรกรรมจริงๆ เหมือนมีเสียงอยู่ใกล้ๆนี้ มีคนอยู่แถวนี้ปะครับซึมิโมเซ ไม่มีนะ อุ้ย ยังระเบิดอยู่เหรอ อะไรจะขนาดนั้น เฮ้ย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 ซับ what What the spawn เฮ้ยมันสปอนนี่ได้เหรอ What แปลกแปลกจริงแปลกจริง แปลกจริงมัน spawn อย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ย อุ้ย แค่ทักทาย อุ้ย ผมไม่เล่นด้วยอ่ะ เพื่อน spawn ไปโดนยิงตาย โคตรอย่างเวอร์ ตายหมดเลย squad นี้ ที่ spawn ไปโดนยิงตายแบบทั้ง squad เลยอะ ไหนนี้ ในโรงนี่มีแน่ อุ้ยใครยิงเข้ามา โอเคเพื่อนเราเคลียร์ละ เดลต้ารู้ได้ไงอ่ะ นั่นไงเจอต้นต่อละรถถัง เฮ้ยเจอละเจอละเจอละ ไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน โฉบโฉบโฉบเชียวโฉบเชียว เห็นละเห็นละ อุ้ย ใช้เวลากับไอ้หมอนี่เยอะเกิน ชั้นสองมันมีคนชั้นสองมันมีคน โอ้ ตรงกลางก็มีคนไอ้ที่ลงนา นั่นอันนั้นมีคน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้นี่มันรู้ไอ้นี่มันรู้ไอ้นี่มันรู้ ขอฮีนก่อนโอ้โหมันเห็นเนี่ย อุ้ย รีโหลดกระสุนเร็วจัด Take down take down โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุง เอ้าผมช่วยลุงไม่ทัน เวลาของลุงมันหมดไปก่อน โอ้เชิด ใครให้ขับรถจี๊ปมาตรงนี้ นี่มันเขตห้ามขับรถ อยู่ไหน อุ้ย ใครโยนระเบิดมาเนี่ย โอ้โห เพื่อน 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 โอ้โห ยืนเป็นเพื่อนมันเลย นั่นไง 3คนในเวลาอันสัน เก็บ3คนในเวลาอันสัน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อ๋อ หมดแล้ว ชุบเพื่อนดีครับ ปืนมันโผล่ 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 โอ้ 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 เลือดหมด เลือดหมด เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ ถ้าไม่ใช่ลูกซอง มันไม่ได้อย่างนี้นะครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย ได้ได้ไงเนี่ย ได้ได้ไงเนี่ย ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหม ปิดประตูด้วยคนจะเข้าห้องน้ำ มันมี <laughs> มันมี บอกเข้าห้องน้ำ อย่ามายุ่ง อุ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเหรอ หรือข้างบน เจอละ เจอแล้วไอ้พวกที่มันแอบซ่อนเนี่ย
Munition, hier!
หาตั้งนาน กล่องยาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยรถถังใครโอเครถถังเพื่อนเรา เพื่อนจะไปไหนเนี่ย ว่าจะขึ้นไปบี ขับไปไหนก็ไม่รู้ ไปไปไป เราไปพ้นลอยหลังลูกซอง100 เมตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนอยู่หน้าคนอยู่ตรงหน้า ขอกล่องพยาบาลหน่อยครับ กล่องพยาบาลไม่มีอ่ะเนี่ย เสียงใคร <laughs> เฮ้ยมันรอเหมือนกันมันรอเหมือนกัน มันรอเหมือนกันมันรอเหมือนกัน มันรอมันขึ้นโอ้โห ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ แต่โคตรจะคุ้ม เจอละเจอละ งูกำลังคืบคลานจะฉกนาย อุ้ย โอ้โห ไม่ดูตามาตาเรืออะไรเลย ไม่ดูตามาตาเรืออะไรเลยอะเราอะอุ้ย เขาดูว่าเราจะเข้าจากด้านหน้าแต่ที่จริงเราจะเข้าจากด้านหลังโอ้โห โดนแลนด์ไมน์เฉย เศร้าจริง นี่เศร้าจริง ใครต้องการกระสุนใครต้องการกระสุน ใครมันต้องการกระสุน โอเคไปไหนต่อดี อุ้ยโดนอะไร โดนอะไร โดนระเบิดเหรอ โอ้โห ลูกซองมันเหมาะกับที่นัวๆอย่างนี้นี่แหละ
Wir müssen das Ziel dort erobern.
ถ้าเราตกจากตรงนี้เราอ้อตาย นึกว่าจะปากลัวได้ตายเฉย มันเนียอะไรตรงนี้มันเนียอะไรตรงนี้ เฮ้ย เปลี่ยนกระสุนปืนอยู่
Munition! Nimm sie schon!
ขอบคุณมากใครไม่รู้โยนฮิวให้แต่ขอบคุณมาก
Munition, Soldat!
เอากระสุนไปเพื่อนอุ้ย อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ลุยวิ่ง เห็นละเห็นละเห็นละ อุ้ย มันติดไฟมันติดไฟถอยถอย ถอยสิไอ้ชาย
Hier ist ein bisschen Munition.
เอ้ย อันนี้คือตายอย่างเดียวครับ เราไม่มีอาวุธต่อต้านละเราต้องกลับไปเอากล่องกระสุน ทำอย่างเดียวกลับไปเอากล่องกระสุน กล่องกระสุนอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เกือบไป
Da, Munition. Ich werfe eine Granate.
อุ้ยกระสุนหมด โอ้โหกระสุนหมดไอ้เวน
Die Munition geht aufs Haus.
จะชุบเพื่อนเหรอจะชุบเพื่อนเหรอ
Ich habe Munition für dich. Granate!
อุ้ยโอ้โหรถถัง ไอ้เปรต ไอ้เปรต ไอ้เปรตนี่ เฮ้ยจิ้มรถถังนี่เพื่อนไปจิ้มคนทำไม มันรถจิ้มรถถังไม่ใช่ไม้จิ้มคน
Bin getroffen! Hilfe!
คืออย่างใจชอบเลยรถถัง อยู่ข้างหน้าเรื่องจิ้มคนนะ